กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษาในตอนนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องสื่อกราฟิกเพื่อการศึกษาสําหรับหัวข้อย่อยที่1วัสดุกราฟิกการสอนจะมีหัวข้อย่อย5หัวข้อดังนี้ 1. ความหมายของวัสดุกราฟิก 2. คุณค่าของวัสดุกราฟิก 3. ลักษณะของวัสดุกราฟิกที่ดี 4. หลักการออกแบบวัสดุกราฟิก 5. ข้อดีและข้อจำกัดของวัสดุกราฟิกสำหรับความหมายของวัสดุกราฟิกคำว่ากราฟิกนั้นเป็นคำที่มาจากภาษากรีกซึ่งหมายถึงการเขียนภาพหรือการวาดภาพเนื่องจากในสมัยนั้นการถ่ายภาพหรือการพิมพ์ภาพยังไม่แพร่หลายคนในยุคนั้นก็จะอาศัยการวาดหรือการเขียนภาพอยู่แต่ด้วยปัจจุบันที่มีเทคโนโลยีในเรื่องของการถ่ายภาพหรือการพิมพ์ภาพ รวมถึงการสร้างภาพด้วยคอมพิวเตอร์หรือคอมพิวเตอร์กราฟิกความหมายในยุคนี้ก็จะกว้างขวางมากยิ่งขึ้นซึ่งก็ยังคงความหมายหลักเดิมคือวัสดุกราฟิกจะหมายถึงทัศนวัสดุอย่างหนึ่งเป็นสื่อที่ผ่านประสาทสัมผัสทางการมองเห็นโดยสื่อที่นำมาใช้ในการสื่อความหมายนั้นเป็นการนำมาใช้เพื่อแสดงสัญ,ญลักษณ์หรือความหมายของสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับข้อเท็จจริงแนวคิด และเสริมความเข้าใจโดยอาศัยส่วนประกอบที่เป็นรูปภาพสัญ,ญลักษณ์หรือแผนภาพเป็นต้นคุณค่าของวัสดุกราฟิกวัสดุกราฟิกนั้นมีราคาค่อนข้างถูกเก็บรักษาได้ง่ายสามารถประยุกต์ใช้หรือใช้ประกอบกับสื่ออื่นๆได้อย่างสะดวกครูผู้สอนสามารถผลิตได้ด้วยตนเองและมีคุณค่าต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยตรงวัสดุกราฟิก มีประโยชน์ต่อการเรียนการสอนดังนี้วัสดุกราฟิกจะช่วยให้ผู้สอนกับผู้เรียนเข้าใจความหมายได้ตรงกันและง่ายขึ้นช่วยให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้ดีกว่าการฟังคำบรรยายเพียงอย่างเดียวช่วยให้ประหยัดเวลาและช่วยให้บทเรียนมีความน่าสนใจยิ่งขึ้นนอกจากนี้ผู้เรียนก็ยังได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอนมากขึ้นด้วยสำหรับลักษณะที่ดีของวัสดุกราฟิกนั้น วัสดุกราฟิกที่ดีควรมีลักษณะดังนี้ 1. มีความง่ายต่อความเข้าใจสามารถสื่อความหมายได้รวดเร็วมีความชัดเจนทั้งรูปภาพสัญ,ญลักษณ์ตัวอ,อ,กอักษรหรือถ้อยคำที่ปรากฏ 2. การออกแบบจะต้องคำนึงถึงหลักการเรียนรู้โดยการเรียงลำดับภาพสัญ,ญลักษณ์และตัวอ,อ,กอักษรตามลำดับขั้นตอน 3. ต้องมีการเน้นจุดเด่น โดยอาจจะใช้สีขนาดรูปร่างรูปทรงเส้นหรือทิศทางเพื่อแบ่งแยกข้อมูลที่สำคัญให้ชัดเจนเด่นชัดกว่าข้อมูลอื่นๆ 4. มีความเป็นเอกภาพทั้งเนื้อหาและรูปภาพ 5. มีความประณีตสวยงามแล้วก็มีคุณค่าทางศิลปกรรมหลักการออกแบบวัสดุกราฟิกการที่เราจะออกแบบวัสดุกราฟิกนั้นจะต้องมีหลักการดังนี้คือ 1. จะต้องตรงกับจุดมุ่งหมายของเนื้อหารายวิชา 2. การออกแบบนั้นจะต้องคำนึงถึงประโยชน์ที่จะนำไปใช้งานโดยมุ่งที่จะได้รับการใช้จากวัสดุกราฟิกเพื่อการสื่อความหมายที่สำคัญ 3. การออกแบบวัสดุกราฟิกควรมีลักษณะง่ายส่วนประกอบต่างๆไม่จำเป็นต้องแสดงรายละเอียดมากนักกระบวนการผลิตจะต้องไม่ยุ่งยากหรือซับซ้อน 4. ควรคำนึงถึงความประหยัดทั้ทงเรื่องของเงินงบประมาณหรือระยะเวลาในการจัดทำา 5. จะต้องมีสัดส่วนที่ดีเป็นเรื่องขององค์ประกอบภาพเช่นองค์ประกอบทั้งหมดรูปแบบพื้นผิวเส้นหรือสีเป็นต้น 6. มีโครงสร้างที่เหมาะสมมีความกลมกลืนกับวัฒนธรรมสังคมแล้วก็มีความถูกต้องตรงกับความเป็นจริง ข้อดีและข้อจำกัดของวัสดุกราฟิกสำหรับข้อดีของวัสดุกราฟิกนั้นมีดังนี้ 1. สามารถแสดงเนื้อหาให้เข้าใจได้ง่ายและสามารถใช้ในการเปรียบเทียบเนื้อหาต่างๆได้ดี 2. การผลิตสามารถผลิตได้ง่ายไม่จำเป็นที่จะต้องอาศัยความชำนาญมากนะัก 3. ต้นทุนในการผลิตมีราคาถูกกว่าสื่อประเภทอื่นๆ 4. การใช้งานสะดวกรวดเร็วไม่ยุ่งยากการเก็บรักษาง่าย 5. ผู้เรียนสามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอนได้เช่นการจัดทำแผนภูมิหรือการจัดทำป้ายนิเทศเป็นต้นส่วนข้อจำกัดของวัสดุกราฟิกนั้นมีดังนี้ 1. วัสดุกราฟิกสามารถใช้ได้กับกลุ่มเป้าหมายที่มีขนาดเล็กเท่านั้น 2. การออกแบบในการผลิตที่ไม่ดีก็อาจจะทำให้ผู้เรียนยเกิดความเข้าใจได้ยาก 3. วัสดุกราฟิกที่มีคุณภาพดีและสวยงามจำเป็นที่จะต้องอาศัยผู้ชำนาญการพิเศษมาช่วยในการผลิต